เครื่องปรุงรสภาษาญี่ปุ่น โจมิเรียว โจมิเรียว ประโยคในการใช้ นำเครื่องปรุงที่ต้องการจะใส่มาไว้ข้างหน้าประโยค ตามด้วยคำช่วยโอ แล้วก็อิเรรุ อิเรรุหมายถึงเข้า แปลให้เข้ากับบริบทนี้หมายถึงใส่ ตัวอย่าง ชิโอ อิเรรุ ชิโอหมายถึงเกลือ ประโยคนี้มีความหมายว่าใส่เกลือ ซาโตะ น้ำตาล ชิโอ เกลือ ซึ น้ำส้มสายชู โชยุ ซอสถั่วเหลือง มิโซะ เต้าเจี้ยวญี่ปุ่น น้ำปุระ น้ำปลา โตการาชิ หมายถึงพริกนะคะ ถ้าพริกป่นก็ อิจิมิโตการาชิ โคโช พริกไทย มิริง เหล้ามิริน